เอาละสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับปะปาวินนะครับ ช่วยยัง subscribe ด้วยนะครับ แล้วละเราจะมีรถถังแต่ข้างแบบที่มีน้ำนะ มีรถมากมายรถ เมไม่มีหมดไม่มีหมดนะมีแต่แค่ มีรถรูปว่ารถเรือในของที่เซฟเอาไว้ในก็เนี่ยสัตว์ ไม่ใช่สัตว์นะคือตุ๊กแก สัตว์อะไรรถไฟ เราจะ เราจะเล่นกันสงครามนะ สงครามกันนะคือสงคราม เสียไปมากๆแล้วเนี่ย สงครามรถถังกับรถรถที่มีคนอยู่ ปัจจุบันนี้ไกลๆนะจะมันโดนขกตานะ เชี่ยผม เย่ ใช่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 เลยเออ แล้วก็มีเรือแต่รบก่อนนะ แต่มีเรือมีเรือ ซึ่งสร้างมาแล้วถ้ากดไอ้นี่เนี่ย จม ก็จะจมเลยนะ หนังพระเอก แจ็คสเปโร่ แต่จะเล่นแจ็คสเปโร่นะเอ้ย เอ้ย อ่า เรือค่ะคือผู้ชาย แต่เรือเราจะจม โอเคจะขอเคลียร์กันบ้าง นี่ไงท่านผู้ชม มันมีตัวเก้าที่กำลังขับเครื่องบินอยู่นะแต่ฉันสร้างเครื่องบินไม่ค่อย บินมันเท่าไหร่หรอกนะ สร้างเครื่องบินตกกันได้นะถ้าเปิดเร็วอะ ธรรมดา เครื่องบินมั่วมากเนี่ย โอเคจอน้ำตาย แล้วก็มีรถไฟนะ จะขออนุญาต สร้างสวิตช์หน่อยนะ โอเคนี่คือตัวกล้องในการขับรถไฟนะถ้าเรากดสวิตช์อะ โอ้ไปไปได้แล้ว ปูนปูนชึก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 ปูนปูนชึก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 ปูนปูนชึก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 ปูนปูนชึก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  ชึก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 ปูนปูนนิวเคลียร์นี่คือนิวเคลียร์ โบม แย่กองตายเลย อย่าลืม subscribe ด้วยครับ ถ้าผู้ชมดูอยู่นั้น อย่าลืมกด subscribe ให้ฉันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กำลังใจฉันด้วยนะ มีการให้เลยนะ มีมีคลิปมากมายนะที่ฉันต้องไปทำนะ แล้วก็มีเกมที่ฉันจะต้องพาไปทำเลยนะ โอเค บาย โอเคนะสามสองหนึ่งเตรียมตัวตายแล้วนะ